คลุมดินด้วยฟางข้าวรักษาความชื้น ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับถ้าท่านติดตามผมอยู่นะครับในแปลงผมนะครับก็จะมีการคลุมดินนะครับด้วยฟางข้าวนะครับเป็นประจำนะครับทุกปีนะครับผมจะคลุมนะครับเพื่อรักษาความชื้นดินนะครับอย่างในแปลงผมนะครับผมจะใช้ฟางข้าวนะครับคลุมดินนะครับจะใส่อยู่ประมาณสองครั้งต่อปีนะครับครั้งแรกก็คือเป็นช่วงที่เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับประมาณเดือนสิบเอ็ดนะเมื่อเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับผมก็จะอัดฟางนะครับแล้วก็มาคลุมนะครับคลุมดินไว้ก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนั้นนะครับมันจะเป็นช่วงเริ่มเข้าหน้าหนาวพอดีนะครับซึ่งไอจากประสบการณ์ผมเนี่ยช่วงหน้าหนาวเนี่ยเป็นช่วงที่มีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับเจอปัญหากันบ่อยนะครับทั้งอาการ ใบขาดธาตุอาหารนะครับใบไหม้แดดนะครับ อาการชะงักนะครับมันจะมีปัญหาเยอะนะครับซึ่งวิธีการที่ผมแก้ไขนะครับ การคลุมดินเนี่ยเป็นวิธีการแก้ไขที่ดีนะถ้าท่านไม่มีฟางข้าวนะครับท่านสามารถใช้วัสดุอย่างอื่นได้นะใบไม้ใบหญ้าได้นะครับหรือว่าจะเป็นเกลบนะครับได้หมดนะครับเพื่อเอามาคลุมดินนะครับทำไมต้องคลุมดินนะครับในช่วงหน้าหนาวนะครับก็รากทุเรียนนะครับเขาไม่ชอบอุณหภูมิที่มันปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับเขาชอบอุณหภูมิคงที่นะครับซึ่งการคลุมดินนะครับการคลุมฟางข้าวเนี่ยก็จะช่วยให้ดินเนี่ยมันมีอุณหภูมิคงที่นะครับมันทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยสามารถดึงอาหารขึ้นมาได้นะครับ มากกว่าที่เราไม่คลุมดินนะครับอันนี้ผมลองมาแล้วนะครับถามว่ามันยังมีปัญหาไหมมันก็ยังมีปัญหาอยู่บ้างนะครับแต่ว่าอาการมันจะดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะอดีตนะครับผมปลูกทุเรียนแล้วก็ไม่ได้มีการคลุมดินนะครับพอช่วงหน้าหนาวทีไรเนี่ยใบร่วงหมดต้นต้นเนี่ยชะงักตลอดเลยนะครับหลังจากที่ผมมาคลุมฟางนะครับ ทำให้เห็นชัดเจนนะครับว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยต้นทุเรียนของเราเนี่ยไม่ค่อยที่ไม่ไม่มีปัญหาเลยนะ อันนี้เป็นอย่างแรกนะครับ แล้วก็ครั้งที่สองนะครับครั้งที่สองผมจะเติมประมาณเดือนสามหรือเดือนสี่นะครับก็คือฟางข้าวนะครับตอนที่เราเติมไปช่วงเดือนสิบเอ็ดเนี่ยมันก็จะอยู่ได้ประมาณสามเดือนสี่เดือนนะครับแล้วมันก็จะย่อยสลายนะครับมันทำให้มองเห็นผิวดินของเรานะครับคือฟางข้าวมันก็เริ่มเปื่อยไปแล้วเพราะเรามีการลดน้ำนะมันก็มีการย่อยสลายไปเรื่อยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเติมนะครับซึ่ง ช่วงเดือนสามเดือนสี่นะครับเป็นช่วงที่เหมาะแก่การเติมนะครับเพราะว่า ช่วงนี้นะครับฟางข้าวของเราเริ่มเปื่อยแล้วด้วยนะครับแล้วก็ช่วงเดือนสามเดือนสี่เนี่ยเป็นช่วงที่อากาศค่อนข้างที่จะร้อนจัดนะครับแล้งแล้วก็ร้อนจัดด้วยนะครับสังเกตได้นะครับถ้าเวลาประมาณสักสิบเอ็ดโมง เป็นต้นไปเนี่ยต้นทุเรียนเนี่ยมันจะใบมันจะตกหมดเลยนะครับก็คืออากาศมันร้อนจัดนั่นเองนะครับแต่นะครับไม่ใช่ดินแห้งนะเพราะผมมีการคลุมดินนะครับขุดดินดูก็ยังชื้นอยู่เลยนะครับแต่ว่าเพราะอากาศมันร้อนมากนั่นเองนะครับในโซนภาคอีสานนะอย่าง ของผมนะครับที่อำเภอนาคูกาฬสินธุ์เนี่ยร้อนค่อนข้างจัดจริงๆนะครับตากแดดนี่โอ้โหแสบคอไปหมดนะ ผมจึงแนะนำให้ทุกท่านคลุมนะครับคลุมคลุมดินนะครับจะใช้อะไรก็ได้ครับแล้วแต่นะครับและก็อีกหนึ่งอย่างเลยนะครับข้อดีของเขานะครับก็คือ ผมขี้เกียจตัดหญ้านะครับเนี่ยผมเพิ่งจะตัดหญ้าเสร็จนะครับเดี๋ยวผมตัดหญ้าเสร็จผมก็เอาฟางคลุมไปเลยนะครับแล้วก็ในฟางข้าวนะครับเมื่อมันย่อยสลายแล้วนะครับมันก็จะมีธาตุอาหาร ที่เขาจะปลดปล่อยให้กับต้นทุเรียนของเราเช่นกันนะครับซึ่งไอตัวฟางข้าวเนี่ยก็มีนะของกรมวิชาการเกษตรเขาก็วิจัยออกมานะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับก็ มีประโยชน์เช่นกันนะครับแต่ถ้าเป็นวัสดุอย่างอื่นเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะท่านต้องไปหาข้อมูลดูนะครับแต่ว่าฟางข้าวเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับวิธีการของผมนะครับ ต้นขนาดนี้ผมก็ใช้หนึ่งก้อนนะครับฟางข้าวหนึ่งก้อนนะครับต่อต้นนะก้อนนี้ผมจ้างอัดมานะครับก้อนละสิบห้าบาทนะครับ ก็ห้าสิบต้นนะครับครั้งหนึ่งผมก็ใช้ห้าสิบก้อนนะครับ ผมใส่ปีละสองครั้งผมก็อัดฟางไว้หนึ่งร้อยก้อนนะครับก็ทำที่เก็บจัดเก็บไว้ไม่ให้มันโดนฝนนะครับแต่จริงๆมันไม่โดนแหละผมใช้หมดก่อนหน้าฝนอยู่แล้วนะครับและช่วงหน้าฝนผมก็ไม่ได้เติมแล้วนะโอเคนะครับ วิธีการก็ไม่ได้ยากอะไรครับ ถ้าช่วงที่หญ้ามันเยอะอย่างนี้นะครับผมก็จะคุมหนาๆไว้เลยนะครับเพราะผมขี้เกียจตัดหญ้านะครับ คุมหนาได้นะครับแล้วก็มีบางท่านนะครับกังวลนะครับเกี่ยวกับเมื่อคุมฟางแล้วน้ำมันจะ ลงไม่ถึงดินด้านล่างอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ผมไปหลายๆที่ที่ผมแนะนำให้เขาคุมฟางนะครับเมื่อเราเปิดฟางออกมาดูเนี่ยดินด้านล่างเนี่ยมันจะมีความชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ทุเรียนเล็กนะครับเขาชอบความชื้นเยอะนิดนึงนะครับให้ดินมันชื้นเข้าไว้นะครับระบบรากเขาก็จะขยายได้ดีนะทุเรียนเล็กเนี่ยใบก็น้อยนะครับรากก็ยังน้อยอยู่นะครับการคุมฟางเนี่ยจึงแนะนำนะครับสำหรับทุเรียนเล็กนะครับคุมได้นะครับแล้วก็ท่านแต่ท่านไม่ควรที่จะคุมให้มันมิดโคนนะควรเว้นโคนไว้นะครับถ้าเป็นต้นปลูกใหม่เนี่ยผมจะแนะนำให้เว้นไว้สักประมาณคืบหนึ่งนะครับเว้นโคนไว้นะอย่าคลุมมิดจนถึงโคนนะครับแล้วก็ถ้าเป็นต้นโตแล้วประมาณนี้ผมก็จะห่างไว้ประมาณสักศอกหนึ่งนะครับ คลุมไปเลยนะครับ หนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็ผมจะคลุมกว้างออกมาเลยนะครับถ้าสังเกตดูนะครับผมจะคลุมเลย ปลายทรงพุ่มออกมานะครับห่างออกมาเลยนะครับเพราะว่าระบบรากทุเรียนนะครับเขาต้องการความชื้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมดินด้านนอกให้มันชื้นเข้าไว้นะครับรากมันจะขยายได้ดีนั่นเองนะ ก็ หลังจากที่คลุมแล้วนะครับหนึ่งก้อนก็ไม่พอนะครับ ก็ต้องเอามาเพิ่มอีกนะครับ ของผมนะมันมีทั้งต้นเล็กทั้งต้นใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ว่าประมาณต้นละก้อนนะครับ อย่างถ้าเป็นต้นนู้นนะครับ มันก็เล็กนะครับ เดี๋ยวเราก็ เอาฟางที่เหลือจากต้นนู้นมาคลุมต่อนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตรงที่มีหญ้าเนี่ย ผมจะเน้นแบบคลุมให้มันหนาๆเข้าไว้เลยนะครับ เพราะผมขี้เกียจตัดหญ้านะครับ ผมก็เลยคลุมหนาๆเข้าไว้นะครับ แล้วก็ไอ้ที่มัน สูงๆอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวพอเราลดน้ำไปนะครับ มาน้ำน้ำมันก็จะทำให้ฟางยุบตัวลงไปเองนะ โอเคนะครับ ก็แนะนำนะครับ สำหรับท่านที่ปลูกอยู่ในโซนภาคอีสานหรือภาคเหนือโซนที่มีอากาศหนาวจัดนะครับ ถ้าท่านเจอปัญหาเรื่องอาการใบเหลืองใบร่วงในช่วงหน้าหนาวอยู่นะ แนะนำนะครับ แล้วก็การเจริญเติบโตของท่านนะครับ ต้นของท่านเนี่ยมันจะโตดีแน่นอนนะครับ อันนี้ผมทดลองมาแล้วนะครับ จึงมาแนะนำท่านในวันนี้นะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ